Oh My Ti-K ที่ร้านมาเฟียคาเฟ่ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เรามาจับแมวค่ะ น่ารักมากเลยค่ะตัวเล็กไปกันเลย
ไปถามพี่เขาก่อน ทำยังไงถึงจะได้เล่นกับแมวคะ
ค่ะปกตินะคะเราจะมีเป็นค่าปกติค่าเข้าที่ แปดสิบเก้า บาท
ค่าเข้าแปดสิบเก้า
ใช่ค่ะแต่ถ้าหากคุณลูกค้าออเดอร์เครื่องดื่มเบเกอรี่หรืออาหารครบสองร้อยห้าสิบบาทก็จะได้ฟรีๆหนึ่งท่านค่ะแล้วก็ถ้าหากส่วนของน้องนะคะถ้าหากอายุต่ำกว่าแปดปีน้องได้เข้าฟรีหนึ่งท่าน
อ้าวเข้าฟรีแล้วหนึ่ง งั้นเรามาสั่งอาหารเที่ยงไว้ก่อน หนูอยากกินอะไร สปาเกตตี้ไหมตอนเที่ยง
แล้วหนูเอาสปาเกตตี้ค่ะ
อืม โอเคค่ะ มีเมนูอะไรบ้าง
คุณเดี๋ยวเราสั่งก่อนนะคะ
เป็นยังไงนะคะ อ๋อเราต้องสั่งอาหารก่อน
เดี๋ยวเจอไปเจอกันที่ห้องแมวนะคะ
โอเค อุ้ยเขาขายอาหารแมวด้วยนะ ถุงละยี่สิบบาท เดี๋ยวไปให้แมวเลีย ใส่ได้เลย ว้าว น้องแมวมารอต้อนรับเลย น่ารักทุกตัวเลย ห้องน้องแมวและน้องแมวสะอาดสะอ้านมากเลย เล่นได้อย่างสบายใจเลยทีนี้ ว้าว น้องแมวเยอะมากๆเลย โอ้ชอบตัวนี้น่ารักจังเลยลูก ตัวนี้ก็น่ารักจังเลย
อยากให้มันกระโดดอ่ะ
ตัวเท่าหนูเลยลูก น้องคือไหม น้องเคิม โครงการทาสแมวเข้าแล้วออกยากจริงๆ หลงสุดๆ ไม่ลากลับบ้านไม่ยอมเลยจริงๆ เดี๋ยวต้องแวะพักทานข้าวกันแล้วนะคะ ลองไหมพี่พี่ลองไหมคะ ว้าว เครื่องปรุง
น่าจะเครื่องปรุงไวๆแล้ว
ของหนูค่ะ ว้าว เดี๋ยวมาไปขอจานแบ่ง ว้าว เป็นไง
ใช้ได้ไหม อ่ะหนูลุยนะลูกอืมอืม
เป็นไงคะ
วันนี้วันนี้อาทิตย์ช่วง
หิวเหรอคะลูก
หิวค่ะแมวบอกอร่อยนะคะอืมอืม
โอ้โห อือหือ
แมวบอกอร่อยนะคะอืม
อือหือ
พูดเข้าไปเลยลูกอืมอืมจริงๆอันเนี้ยป๊าป๊าควรกินสปาเกตตี้อันนี้ลืม
ว้าว
อืมแต่ว่า
อือหือ
โอ้ช่วยไหมช่วยได้ไหมคะ หนูจะได้ อืมอืม
เจ้มจน
อืมอืม อืม
ชวนเพื่อนๆมาเล่นหน่อยนะคะ
ที่นี่เป็นยังไงคะ
นี่สนุกมากเลยค่ะ
บรรยากาศเป็นยังไง
บรรยากาศดีมาก
ชอบไหมคะ
ชอบมาก
ว้าว ดูน้ำตกสิ มีน้ำตกตรงนั้นด้วย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Family Ti-K กับป๊าม้าป๊าป๊าด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าเพิ่งบ๊ายบายใช่ไหม บ๊ายบาย ชิชีไปก่อนนะ